สอง
ไปครับ Away Go EP สาม
โอเค กลับมาอีกแล้วกับ
ครับผม
Away Go อี พี ที่สาม
สาม
ของเรา วันนี้เราจะพาไปดูแมตช์ท้ายในบ้านของ บี จี นะครับ
ใช่แล้วนั่นคือ บี จี ปทุมพบกับสุพรรณบุรี เอฟซี
ใช่
ใช่
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นแมตช์อำลาของโตติด้วยในบ้านนะครับ
ใช่ครับ
ดูกันว่าผลจะเป็นยังไง เหมือนเดิม เราพาไปหาของกินก่อน
ครับ
เนาะ การเดินทางตามเรามา
สนามก็อยู่แถวเอ่อคลองหกหรือตรงข้ามอ่าดรีมเวิลด์นั่นเอง บัตรนิดนึง บัตรสามารถหาซื้อได้ที่ บี จี พี ยู Ticket
อื ม
ของเว็บไซต์ของสโมสร
เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
ของผมมันจะมีราคา สามสิบ บาทกับหกสิบ บาท ซึ่งเป็นบัตรของที่แฟนบอลทั่วไป พูดถึงบัตรบัตรเนี่ยชำระเงินเนี่ยดีมากสะดวกมากเลยนะ เพราะว่าสามารถโอนได้ผ่านทางพร้อมเพย์หรือไปชำระผ่านทางธนาคารก็ได้สะดวกจริงๆครับผม
อ๋อแล้วถ้าแล้วถ้าอยากดูฟรีทำไง
อยากดูฟรีก็ต้องหาแฟนฟุตบอลสักคนแล้ว ครับผม
โอเค ไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
ครับผม
ไปครับ ตามมา
ปึ๊บ
โอ้โห ตบกองแทบหลุด มึงไปโกรธใครมาไอ้หนุ่ม
ไม่รู้ไปโกรธใครมา ไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง
ปั๊บ
ครับ ตอนนี้ก็ถึงสนามแล้วเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนหิวมากเลย เรามาไวกว่าเวลาแข่งหน่อยด้วย ก็เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้นิดนึงครับผม
มีเวลาตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในช่วงนั่งรอนักบอล ระหว่างรอก็เรามาพูดถึงสนามลีโอกันก่อน ตอนนี้ก็อยู่ตรงข้ามดรีมเวิลด์นะครับ สนามลีโอ สนามก็จุได้ ตอนนี้เป็นสบคให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จุได้ ห้าพันห้าสิบเจ็ด คนโดยประมาณ แต่สนามก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ ถ้าแฟนบอลมามาเยอะก็โอ้โห น่ากลัวเหมือนกัน ที่นี่ขึ้นชื่อด้วยความเชียร์ที่น่ารักน่ารักและบิดเกิร์ล เดี๋ยวเราพาไปดูและบิดเกิร์ลกัน เอ้ยวันนี้มาหรือเปล่า ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะเข้าไปชมสนาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดทุกปุ่มเลยทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Instagram ให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเกม บี จี พบกับสุพรรณจะเป็นยังไง ไปครับ ปั๊บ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  transition ปั๊บปั๊บปึ๊บ อะไรก็ได้แล้วแต่มึงเลย
ตอนนี้ก็หิวหาอะไรกินก่อน ก็เห็นเมื่อกี้ถามพี่ทีมงานมาเขาบอกว่ามีแค่ข้าวอย่างเดียว แต่ว่าลูกชิ้นนี่ยังไม่มีมาตั้งเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนได้ปะก็ไปซื้อมาแล้วครับ ก็มีกะเพราไก่กับหมูทอด ซึ่งดู
เฮ้ยแต่มันโอเคนะ
ก็ อืมโอเคนะ มีซอส มีน้ำปลาให้ด้วย น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรา
ไปนั่งเป็นหลักเป็นแหล่งเดี๋ยว
ใช่ระหว่างเรารอพี่โอบรอนักเตะก็
ใช่ครับผมไหนๆมันไม่ค่อยมีอะไรละเมื่อกี้ถ้าให้พูดจริงๆอ่ะรถบัสมาแล้วแต่วนไปไหนไม่รู้
ใช่ มาน่าจะมาแล้วแต่ ว่าไปไหนไม่รู้
คือนักเตะเข้าไปในสนามหรือยังก็ไม่รู้
แต่บรรยากาศรอบๆก็เริ่มคึกคืนแล้วนะ เพราะคนเริ่มมาเยอะแล้วด้วย
ใช่แดดหมดแล้วด้วยเนาะมันก็เลยแบบสบายสบาย
ใช่
เป็นไงครับอร่อยไหม
อร่อยครับ
ฮึบ
เฮ้ยกูกินอยู่
เฮ้ยเรียวๆรายการเราเรียวๆเฮ้ยนี่รีวิวหน่อยไงพี่กันแล้วรีวิวไอ้นี่ไปละรีวิวกะเพราไก่ไปละ
อันนี้ อันนี้ข้าวหมูทอดต้องบอกก่อนเลยว่า
อ่ะ
บีจีเป็นสนามที่ของถูกมาก ถูกจริงๆตั้งแต่ค่าบัตรยันน้ำ ยันข้าวกล่องเนี่ยเป็นสนามที่ถูกมากแตกต่างกับผลงานต่างๆเนี่ย จากรูปแบบทีมเลยถือว่า
ใช่
น่าสนใจแฟนสำหรับแฟนบอลที่ดูบอลไทยแล้วไม่เคยมาที่นี่ก็เชิญชวนน่าสนใจมากสนาม
ก็ อะไรนะเขาเรียกว่าค่าครองชีพเอออาจจะเป็นแชมป์ลีกที่ค่าครองชีพถูกที่สุดตั้งแต่เคยมีมาก็เป็นไปได้
ของของถูกมาก
เออ
แต่เสื้ออาจจะไม่เท่าไหร่เพราะมันเป็นด้วยแบรนด์ไนกี้ด้วยแหละ
เออ
แต่เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะเปลี่ยนแบรนด์หรือเปล่าไงแต่
มีข่าวเปลี่ยนแบรนด์ไหม
ข้าวแต่ข้าวแต่น้ำเนี่ย ถูกจริงๆมาครับมาเชิญชวนสนามนี้น่าสนใจ
ครับผม ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวที่เหลือไปไหนวะเดี๋ยวพูดคุย ไปไหนไม่รู้แหละเดี๋ยวเจอกันครับ กันปัดให้หน่อย
โอเคบรรยากาศก็จบไปนะครับสำหรับนัดสุดท้ายในบ้านของ
ครับ
บี จี
ครับผม
แล้วก็อำลาโตติด้วย
ใช่
ตอนนี้เราก็ได้สี่ทีมไป เอ ซี แอล ครบแล้วนะครับ
ครับ
บี จี ท่าเรือเชียงราย แล้วก็ราชบุรีนะครับ
ครับ
ก็จบไปคลิปนี้สนุกมากเนาะ
ครับ บรรยากาศดี อ่า การ entertain แฟนบอลดีครับ แล้วก็วันนี้ได้เห็นลูกเข้าทำลูก set piece เอยได้เห็นการทำบอลสวยๆ
อ่าใช่ ยอด
หลายลูกมากนะ
ไปเจอกันสนามหน้าปีหน้าด้วย ปีนี้ก็จบไปนะครับก็
แต่จบไปแล้ว
เดี๋ยวไปปิดท้ายด้วยคลิปอวยพรกันนะครับก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ
ครับ
Facebook
ครับ
YouTube แล้วก็ Instagram ของพวกเราด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็สามารถติดต่อโฆษณาได้ที่ตรงนี้เลยครับ
ไปไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ครับ